กับบรรยากาศสาบัวตอนเช้าครับ ธรรมชาติที่สวยงาม เป็นทุ่งนาอีกทุ่งหนึ่งของคุณแม่คุณพ่อของสัมมปิพาไป Channel ครับ เป็นเปิดอาณาจักรของท่านครับมื้อนี้พามาเบิ่งครับ วิธีหากินของคนอีสานครับ ใส่เทินหยังล่ะ ผาตรงครับ ดักปลาครับ ครับ ข้าวงามครับ กำลังสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ กับอีกหมาตัวหนึ่งออกมาเลาะทุ่งแต่เช้าครับ มานอนนาเป็นหมู่ยาย ยายเพิ่นบ่เมื่อบ้านเพิ่นนอนอยู่ทุ่งนาพี่ครับบรรยากาศตอนเช้าอากาศดีครับ บริสุทธิ์โดนๆที่ได้พออากาศแบบนี้เทื่อนึงครับเฮ็ดงานแต่อยู่ในเมืองหลวง กลับมาบ้านแล้วติดใจอากาศแบบนี้ครับบ่อยากกลับไปฮอดเฮ็ดงาน ก็เลยถ่ายไปให้พี่ให้น้องรับชมครับมาเบิ่งบรรยากาศฟังเสียงนกฮ้องแล้วรู้สึกสดชื่นครับข้าวเริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มสิได้เก็บเกี่ยวแล้ว อันนี้เป็นข้าวพันธุ์เพิ่นครับ ข้าวพันธุ์มีหลายพันธุ์เป็นเป็นกลุ่มอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองครับ เก็บข้าวพันธุ์เองเฮ็ดเอง ขยายพันธุ์เอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหน้าเพิ่นครับว่าสิเป็นจั่งใดโรงเก็บข้าวพันธุ์เพิ่นแล้วก็เพิ่นขายข้าวปลูกนำครับ สนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ข้าวพันธุ์บ้านกุดหิน ตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ เป็นข้าวพันธุ์ที่บ่ได้ใช้สารเคมีครับ เหลือจากเฮ็ดข้าวปลูกแล้วก็สามารถเอามาสีกินได้ครับ ครับตัวนี้เป็นแปลงข้าวพันธุ์เพิ่นครับ หลายชนิดครับ ปลูกอนุรักษ์พันธุ์ข้าวไว้ ของกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ข้าว ตำบลกะแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ เป็น ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ข้าวครับ เป็นศูนย์ เรียนรู้ วิสาหกิจ ชุมชนและพัฒนา พันธุ์ข้าวพื้นเมืองจังหวัดยโสธรครับ แล้วก็เพิ่นที่มีข้าวปลูกขายครับ ข้าวหลายสายพันธุ์ครับ ครับสนใจติดต่อได้ครับนี่ ครับสนใจติดต่อได้ ข้าวปลูกครับ ครับไปชมกันเลยครับ เป็นที่เก็บข้าวปลูกเพิ่นครับ เครื่องตรวจข้าว เครื่องเป่าข้าวครับ ข้าวปลูกอยู่นี่บ่ใส่ใส่พวกสารเคมีสารหยังเลยทั้งสิ้นเลยครับ นี่ครับ ตาแม่หญิงเลือกข้าวปลูกครับ มีเกรด A เกรด B อันนี้เป็นข้าวอาจจะเป็นข้าวปลูกเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วครับ บรรจุถุงละยี่สิบห้ากิโลครับ สนใจติดต่อได้ครับ คุณพ่อดาวเรื่องพืชผล ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ ครับ เก็บเกี่ยวแล้วก็ เพิ่นก็สิเริ่มแพ็ค ข้าวปลูกลงถุงครับ สั่งจองกันได้ครับอยากได้พันธุ์ใด ข้าวพันธุ์พื้นเมืองข้าวพันธุ์ที่หายากอยู่นำเพิ่นมีเบิดครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวที่เพิ่น เอาไปจัดนิทรรศการครับ ครับข้าวส่วนหนึ่งที่เพิ่น เก็บเกี่ยวมาแล้ว เป็นข้าวพันธุ์ครับ ปลูกผักครับไปกิน แล้วก็เป็นนั่น ข้าวแต่ละสายพันธุ์ครับ ที่เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ออกมาแล้วก็ทดลองปลูกครับ ถ้าใครสนใจ ข้าวพันธุ์ใดติด ติดต่อได้ครับ คุณพ่อดาวเรืองพืชผลครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดหกสี่ ครับ สามารถสอบถามได้ครับว่า มีข้าวปลูกสายพันธุ์ใดแหน่ เหมาะกับพื้นที่แบบใด สอบถามรายละเอียดเพิ่นได้ครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับสัมมปิพาไป Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับ ช่องน้อยๆด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ